โอเค ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้คือผมโตจากช่อง Rokihta แล้ว วันนี้เราก็อยู่กับเกม The Isles Ebima กับเจ้า dilo นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่ผม ถ่ายคลิปเอาไว้ แต่ว่ามันไม่มีเสียงเลย ผมเลยต้องมาพากย์เองนะ แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังล่าเสด็จ ดิอาโบอยู่ เจ้าหมูเด้งนั่นเอง นะ ก็ตอนนี้ก็กำลังหากันอยู่ ไม่รู้อยู่ไหน ระหว่างทาง กำลังหา เรื่อยๆก็มองดู ตอนนี้ก็มองดูไม่รู้อยู่ไหน ผมเห็นแล้วตอนนี้ผมเห็นแล้วว่ามัน อยู่อีกฝั่งหนึ่งผมก็เลยวิ่งไป เป็นช็อตที่ผมคิดว่าผม สู้ได้ ดีอยู่ แต่ว่าก็ ไม่ได้ดีขนาดนั้น ตอนนี้ก็ผมเห็น เดียโบแล้ว ผมเห็นว่ามันอยู่ในนั้นผมก็กัดไปหนึ่งที สองที ครั้งที่สองเนี่ยพลาดนะ ก็แล้ว ก็เผลอไปโดนขวิดหนึ่งรอบ เพื่อนผมก็ ตอนนี้ก็โอ้ยโดนขวิด ผมก็เลยไปกัดกัดกัด ตอนนี้ติดตัวเขียวแล้วนะ กัดอีกรอบ กัดอีกรอบ เดียโบน่าจะเป็นตัวที่เลือดเยอะมากเลยนะ เรากัด ตอนนี้ติดสีม่วงแล้ว นี่ผมก็พยายามไล่ล่าอยู่ กัดโดนมันขวิดเข้าไปอีกทีก็ เจ็บมากเลย ถึงกับส้มเลยอะ ก็ตอนนี้ก็กำลังล่าอยู่ เพื่อนผมพยายามล่อให้ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะ วิ่งไปทางนั้น เพื่อจะไปหลบ มุม ซึ่งผมโดนขวิดอีกสองทีตาย ตอนนี้ก็กำลังวิ่งเข้าไป กัดมันโดนหนึ่งที แต่ว่า ก็ไม่ได้แรงมาก กัดโดนแค่หาง มันก็พยายามลากผมก็ขวิดโดน วิ่งขึ้นไปแต่ว่าโดนขวิดอีกหนึ่งรอบก็ เจ็บสาหัสแล้วตอนนี้ เลือดน่าจะแดงแล้วนะ คิดว่า แดงเลย โอเค ตอนนี้ก็พยายาม ล่อให้มันลงมาอยู่ ส่วนผมก็พยายามหาที่หลบก่อนนะ ก็นั่งไปก่อน แล้วนี่จู่ๆมีคาโน่เข้ามานะ ตอนแรกจะขวิดแล้ว แต่ว่าเหมือน ไม่ขวิดเพราะว่าผมกับเดียโบกำลังไฟท์กันอยู่นะ ยังอยู่ในช่วงไฟท์อยู่ ยังไม่ผ่านไปเกิน10วิ เราเลยไม่สามารถทำอะไรได้นะ เพราะถ้าเกิดเขาทำมันจะถือว่าผิดกฎ ของเซิร์ฟไทยนี่ ผมก็ เลือดก็ตกถึงครึ่งแล้ว จากที่เห็น แต่ตอนนี้ก็ เดียโบก็กำลัง ลงมาพยายามหาผมอยู่นะ เริ่มเหมือนจะเจอแล้วด้วย ผมที่เห็นก็พยายามวิ่งหนี แล้วไปหาที่ซ่อนที่ดีกว่านี้ เพื่อนผมก็โดนขวิดไปอีกหนึ่งทีสองที ตอนนี้น่าเจ็บมากๆแล้วเพื่อนผม แต่ก็ยังไม่ถือว่าอะไรขนาดนั้น แต่น่าจะเจ็บไม่เท่าผม ผมเห็นคาโน่วิ่งเข้ามาผมเลยวิ่งออกแล้วเจอเดียโบ ขวิดตายพอดี โอเค ก็ ถือว่าเป็น อันจบ เลย การเล่น ครั้งนี้ ผมก็พยายามจะ เห็นแล้วอัดมาได้1ชั่วโมงแล้ว ก็เริ่มปิดคลิปแล้ว ก็ใคร ที่มาดูคลิปนี้จนจบ ก็ต้องขอ ขอบคุณไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ใคร ที่ดูถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน